ถ้ามันมีเยอะๆนะคะ แล้วเราเอาไขมันออกเนี่ยมันก็อาจจะห้อยได้ ดังนั้นก่อนที่จะดูดไขมันเนี่ยศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าหน้าเราเป็นแบบไหน เหนียงเยอะ แก้มใหญ่ แก้มห้อย สิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนตัดสินใจดูดไขมันค่ะ เวลาที่เราแบบมีเหนียงเยอะๆอย่างนี้นะคะ แก้มใหญ่แก้มห้อยๆเนี่ยนะคะ การที่จะตัดสินใจดูดไขมันเนี่ยต้องคิดดีๆก่อนเลย เพราะอะไรคะ เพราะถ้าเราไปดูดไขมันแบบโบราณโบราณนะคะ คือการดูดเอาแค่ไขมันออกเนี่ยนะคะ นึกถึงลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งที่เราเติมลมไว้จนเต็มนะคะพอเราปล่อยลมในลูกโป่งออกหรือว่าเทียบกันเหมือนเราดูดไขมันออก ผิวของลูกโป่งเป็นยังไงคะ เหี่ยวนะคะ แก้มเราก็เหมือนกันนะคะ เหนียงเราก็เหมือนกันนะคะ ถ้ามันมีเยอะๆนะคะ แล้วเราเอาไขมันออกเนี่ย มันก็อาจจะห้อยได้ เหี่ยวได้นะคะ กลายเป็นว่าหน้าแก่กว่าเดิมไปอีกค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะดูดไขมันเนี่ย เราจะต้องประเมินหน้าตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเหมาะสมกับการดูดไขมันไหมนะคะ แล้วถ้าเราประเมินเองเนี่ย มันก็อาจจะยังไม่ดีไม่แน่ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์แค่หน้าเราคนเดียวใช่ไหมคะ ให้ไปหาคุณหมอนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการดูดไขมันเยอะๆ เขาจะได้ช่วยประเมินได้ว่าหน้าเนี้ยเหมาะสมกับการดูดไขมันอย่างเดียว หรือว่าดูดไขมันเนี่ยแล้วปล่อยคลื่น RF นะคะ เพื่อกระชับไขมันด้วยนะคะคลื่น RF หรือคลื่นอัลตราซาวด์ด้วยเนี่ยทำไปพร้อมกันนะคะ แต่ละเคสแต่ละเคสต้องการการดูแลที่ไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะดูดไขมันเนี่ยศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนว่าหน้าเราเป็นแบบไหน ปัญหาของใบหน้าเราอยู่ที่ไขมัน หรือว่าอยู่ที่กระดูกหรือกล้ามเนื้อนะคะ เป็นยังไงนะคะ ถ้าเป็นไขมันนะคะ เราจะสามารถที่จะเกร็งกล้ามเนื้อแล้วจับขึ้นมา มันยังมีไขมันเหลืออยู่นะคะ แต่บางคนเนี่ยเกร็งกล้ามเนื้อแล้วกด โอ้แข็งปักเลย อย่างนั้นคือกล้ามเนื้อนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อทำยังไงเหมือนเวลาเรากัดฟันอะ อย่างเงี้ย และจับนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องเกร็งกล้ามเนื้อแล้วจับเข้าไปแข็งๆเลย เป็นกระดูกนะคะ แยกให้ออกก่อนนะคะ ว่าของเราเป็นกระดูกกล้ามเนื้อหรือไขมัน ถ้ามีปัญหาเพราะว่าเป็นไขมันเนี่ยเราค่อยตัดสินใจดูดไขมัน แต่เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรก็เข้าไปปรึกษาคุณหมอผู้มีประสบการณ์นะคะ ก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เรากังวลหรือว่ามันเป็นปัญหาตอนนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะคะ และข้อสุดท้ายเลยนะคะ ที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจก็คือว่าการดูดไขมันเนี่ยเป็นงานศัลยกรรมนะคะ ดังนั้นมันจะมี downtime downtime คือเวลาที่มัน down เวลาที่มันตกต่ำของชีวิตนะคะ แปลว่าอะไรคะ ก็คือมันอาจจะมีอาการบวมได้หรือว่าช้ำได้ในแต่ละบุคคลนะคะ โดยทั่วไปก็อยู่ประมาณ 3 วันเนี่ยหนักสุดแล้ว แล้วก็ประมาณ 7 วันเนี่ยก็จะเริ่มแบบเข้าที่นะคะ แต่กว่าจะสวยจริงๆ แบบว่าเข้าที่เป๊ะลงได้เต็มที่แล้วนะคะ ก็ใช้เวลาหลักเดือนนะคะ แต่ใช้เวลาสักประมาณเนี่ย1อาทิตย์เนี่ยสามารถทำกิจวัตรประจำวันหรือว่าใช้ชีวิตปกติได้แล้วนะคะ แต่ใดๆเลยเนี่ยหมอก็จะแนะนำให้ใส่ผ้ารัดหน้าอยู่นะคะ ดังนั้นก่อนดูดไขมันเนี่ยมากมายหลายข้อต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องรู้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถครบจบในข้อเดียวได้เลยคือเข้าไปปรึกษาคุณหมอที่มีประสบการณ์ในการดูดไขมันเยอะๆนะคะเราก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องใช้ในการตัดสินใจว่าเราจะทำอะไรหรือทำและหรือไม่ทำดีกว่ากันนะคะ